ขุนแผนอินโดจีน หลวงพ่อเต๋วัดสามง่ามจังหวัดนครปฐม สร้างจากเนื้อดินอาถรรพ์ ที่นำมาจัดสร้างได้แก่ดินเจ็ดป่าช้า ดินโป่งเจ็ดโป่ง คือดินขุยปู ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดสวน เจ็ดไร่ เจ็ดนา ใครเสมาเจ็ดใคร เท่าอังคาร และผงพายกุมาร ซึ่งสามารถเห็นเป็นชิ้นเสี้ยนเล็กๆสีขาวอยู่ทั่วองค์ของท่าน ดีทางเมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด มหาเสน่ห์ โชคลาภเป็นเลิศ เด่นดังเรื่องค้าขายและป้องกันภัย ดินเจ็ดป่าช้า คือดินในบริเวณป่าช้าเจ็ดแห่งด้วยกัน ซึ่งจะเลือกเอาป่าช้าที่มีความเฮี้ยน ดินเจ็ดโป่ง คือดินโป่งตามป่าดิบ ดินโป่งเป็นดินที่มีรสเค็ม สัตว์ป่าจะมากินดินโป่งในเวลากลางคืน คนโบราณเชื่อว่า ดินโป่งเป็นดินที่มีอาถรรพ์มาก เพราะอยู่ในป่าลึก เป็นดินที่ได้จากขุยรูปู ขุนแผนรุ่นแรก หลวงพ่อเต๋วัดสามง่าม เนื้อเดียวกับกุมารรุ่นแรก หลวงพ่อสร้างแจกทหาร ที่ไปรบสงครามอินโดจีน ล้วนรอดตายกัน มาพร้อมประสบการณ์มากมาย ดินเจ็ดท่า คือดินที่ได้จากท่าน้ำต่างๆเจ็ดแห่ง เพราะท่าน้ำนั้นมักมีคนสัญจรไปมาค้าขาย หรือเดินทาง ดินเจ็ดสวน เจ็ดไร่ เจ็ดนา คือดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูก สวนไหนไร่ไหน มีผลผลิตดี ก็เอาที่แห่งนั้น รวมให้ได้เจ็ดแห่ง ใครเสมาเจ็ดใคร ใครเสมาเจ็ดใคร คือใครเสมา ที่ได้จากใบเสมา ถือว่าเป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ เพราะได้ประกอบพิธีทางศาสนามามาก เท่าอังคาร คือเท่าอังคาร ของผีตายวันเสาร์แล้วเผาวันอังคาร โบราณถือว่าแรง